ยังอ่ะ
นานะเราจะไปไหนกันคะ
ไป ดีเดี๋ยวเพลงนี้
เราไปดิสนีย์ค่ะ ไปหาใครบ้างวันนี้
มีหมาเบบี้มิกกี้เมาตัวยุ่งดัก
ใครอีก
แล้วก็ยศไป
ไปดูรถไฟด้วยแล้วใครอีก เจอใครด้วยกับใครด้วย
เจอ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 เอลดาเจอแอนนาเจอโอยับ
อ๋อ
เจอกวาง
อืม เจอกวาง สเฟน
จะเป็นแล้วก็
อยากไปหาลีน่าเบลไหม
ซีท็อป
คริสตอฟจำได้เก่ง คริสตอฟ
มีทุกคนอ่ะ
มีทุกคนเลย
มาแล้ว โอ้มุกะ
เก่ง ดีใจ มิกามุกะ
เป็นของนานากิมมี่
มิกามุกะ one two three ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ one two three
นานาจะตัวสูงมาก
อีกนะ one two
นานาจะตัวสูงมาก นานาจะนะ
เอากระเป๋ามาฝากกันก่อน เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมทีหลัง
ตอนนี้อยู่
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่ Disney Explorer Lodge กันนะคะ
วิ่ง
ที่นี่คือ Disneyland Hotel เราไม่ลงที่นี่ค่ะ เราลงอีกที่หนึ่ง Luggage Storage เอากระเป๋ามาฝากก่อน ปิดตาก่อนปิดตา ทำไมช็อก หอมจังเลย ว้าว ถึงแล้วค่ะนะนะ
อันนี้
เช็คอินค่ะ
พูด
เย้ โอ้นะนะมีดูเห็นไหมข้างหน้ามีใครคะ มิกกี้เมาส์กับปลาวาฬของพินอคกิโอ ว้าว
วัตัด นานะ
อาร์มเดลด้านหลังค่ะเห็นไหมเห็นไหมอาร์มเดลด้านหลัง
อ๋อเห็นแล้ว
ฝูงชนนะ รีบวิ่งเข้าไป Frozen นานาถึงแล้วค่ะ Frozen ว้าว
นานะกับมามี
ใช่ค่ะป๊าปี้มาเลยไปเลยไปเลยป๊าปี้ไปเลยจ้ะ
อุ้ย
อุ้ยใคร ใครมา โอลา Go and play.
หัวใจใจหัวใจหัว
Hi.
ให้พี่
อย่าวางพาดข้างข้างหลังก็ได้ครับ <laughs> จะจะได้ไม่หนัก
喺旋轉木馬未完全停定之前，要停止了。在木马完全停稳前， Kings and queens, princes and princesses, the Cinderella Carousel is about to begin moving. For your safety, hold on tightly and please watch your children. 王子起见，请各位坐好并抓紧扶手，请照管好您的小孩。
ครับพี่อยู่กับลูกให้อะมีไปนั่งไหม
ลูกให้อยู่กับนี้
อ้าวเหรอ
แน่นมาก
โอ้ ว้า ยา พี่พี่อยากอะไร พี่พี่อยากเรียน
พี่พี่อยากเล่นอันนี้มากมาก
พี่พี่ต้องต่อคิวก่อน
ใช่พี่ต้องต่อคิวก่อน ตัวเองไม่ยอมต่อคิว อยากจะพาพี่พี่ออกไป ไหนเย่สิ ว้าอะไรยกคันเร่งเลยยกคันเร่งเลย อู้ อันนะแม่สูงสูง อันนะแม่สูงสูง เออ ยัง นะ one two three one two three เจ้าหญิงหมุนตัวหน่อย หมุนตัวสวยๆเลย หมุนตัว หมุนตัว หุ่นยนต์มาปี้ พลัง
มิกกี้เมาส์
โอ้โห งำ นะกัดที่หูเลยกัดที่หูมิกกี้เมาส์งำเลย
อยาก
ยังเลีย ไอติมมันกัดมันเลยโอ้โหเก่งมาก That's okay คือถ้ากินเนี่ยอร่อยมาก โอ้กัดโอ้ แม่เห็นไหม ว่านะลูกนะ
อาปู
ปูอัพ <laughs> ปูอัพถือลูกโป่งลอยบนฟ้า กลับที่พักกันครับ วันแรกจบแล้วจ้า กลับที่พักกันมะรืนนี้มาอีกวันหนึ่ง
ยายไม่เข้าใจแล้ว
นานาบ๊ายบายกล้องหน่อย
บาย
เราไปไหนกันคะ ไม่รู้ กลับบ้านปะ
ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน กลับโรงแรมได้ไหม โอเค กลับโรงแรม Resort Hotel Shuttle กลับกันแล้ว สองสองสองศูนย์เลี้ยวซ้ายค่ะ คิดว่าใช่นะ
แต่ไหนโอเค
ป๊อปปี้ไหวไหม
เจอแล้ว
ใช่
อืมเจอตรงไหน ตรงไหนอะค่ะ
นี่จะราคาห้องนี้เลย นับกดเลย พักเข้าไป ว้าว
เป็นไงเจ้าหญิง
ใหญ่มาก ถึงห้องแล้วค่ะ เย้
<laughs> กี่เมาไม้
มิกกี้เมาส์ไม่ใช่มิกกี้เมาส์นะนะห้องสวยไหม ช็อก
ห้องของนานะ
ห้องของนาน่าเหรอคะ
หนามี ห้องของนานะสวยมาก
สวยมากเขาเรียกสวยมาก สวย
นาน่าชอบไหม
มีหน้าต่าง
มีเตียงใครคะ
มีเตียงของนานะแล้วก็เตียง
โอ้ มีเตียงสองเตียง มีเตียงหนึ่งกับเตียงสอง ว้าว ห้องใหญ่มาก ถึงห้องนอนของเราแล้วค่ะ คืนนี้เรานอนที่ Disney Explorer Lodge โอ้เตียงเป็นเตียง queen size เนาะใช่ไหม
ใช้ได้เลย
queen เนาะ queen size สองเตียง นอนได้สี่คน แล้วก็มีห้องน้ำ นี่
เตียงห้องไหนเตียงนี้ไม่เสร็จ
นี่ โอ้ มีชุด มีชุดสำหรับสามคนเนาะ อ๋อสี่คนสี่คน
สองคน สองสองหรือสี่
สี่คน ก็มีรองเท้าของเด็กด้วยนะ นี่ น่ารัก อันนี้ก็เอากลับไปได้ค่ะ นานา มีของนานาด้วย รองเท้าจิ๋ว
น่ารักมาก
อันนี้เป็นกล่อง amenity ค่ะ เอากลับได้ เนี่ยต้องพกสำรองสำลี เก็บกล่องเอาไว้ ใส่อะไรดี ไม่รู้ เอากลับไปเลย เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเติมให้ อีอี เย้
เสียงเดี๋ยวเดี๋ยวครบห้องข้างด่าที่รัก
เดี๋ยวห้องข้างดา ห้องข้างดา
แบบนี้
จะมวยปั้มนั่นมวยปั้ม
ไถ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 
ห้องข้างด่า
ไปห้องข้างๆด่า
ห้องข้างด่า เดี๋ยวห้องข้างด่า
เดี๋ยวห้องข้างว่า อ่า เราเข้ามือลูกนะ
ห้องข้างด่าผู้หญิงถอดเสื้อไหม ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ไม่ไม่ยกมือขึ้น
เดี๋ยวห้องข้าง เดี๋ยวห้องข้างด่า
ลูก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  อืม
เอาชุดนี้มาบ้างเนี่ย
เอามาทุกคนค่ะ เอามาทุกคน อืม อืม
น้ำเย็น
อืม
ขอเออช่วยด้วย
เออเออ
ช่วยด้วยเออ
โอ้มันแล้วก็แบบว้า สู้เข้าไปสู้หน้าไว้เลย จับมันนะโยน
อุ้ยอุ้ยโดนมันนักจับคอ จับหูจับหูจับหู
จับหู
หมุน เออ อ่า อ่า จับคอไปทางไหน โอ้กระเด็นไปแล้ว เอาไหมจับคอสอง
อาบน้ำได้แล้ว
โธ่ เดี๋ยวเสื้อผ่านเดี๋ยวเสื้อขาด เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวเสื้อแม่ขาด
หมุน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 อ่ะ จับหูจับหู หมุนไปไหนอ่า หายไปไหนหาไม่เจอหายไปไหนหายไปไหน อ่ะอยู่นี่ จับทุ่ม จับทุ่ม
No, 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 no,
อืม
ไปตรงนี้
อืม อืม จึง
จ๋า
ถ่ายถ่ายรูปป๊อปปี้อย่างนี้ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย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  one two three พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแบตหมดพอแล้ว
ขึ้นมาชั้นสาม แล้วก็เจอกับล็อบบี้ ว้าว
เมา
โอ้อันนี้ตู้สำรวจของโดนัลด์ดักตู้สำรวจของ
รองเท้ารองเท้าพี่กิ๊บเบ้าใหญ่
มิกกี้เมาส์โอ้โหมิกกี้เมาส์เท้าใหญ่มากอะนะ มีหมวกกัปตันด้วยค่ะ ว้าวตู้ของมิกกี้เมาส์น่ารักจัง ตู้ของมินนี่เมาส์ค่ะ ว้าว อันนี้นะคะสองคน อันไหนตู้ของกูฟี่มีอะไรบ้าง ว้าวมีเครื่องบินสีแดงๆด้วยค่ะมีรองเท้ามีเสื้อโค้ทมีหมวกโอ้มีใบพัดด้วย ว้าวกูฟี่เป็นนักบินนี่เอง
นี่นะ
พามาสำรวจด้านนอก ด้านนอกของโรงแรมค่ะ เราลงจากชั้นสามนะ
ภูเขา
ค่อยๆลง โอ้มีน้ำพุตรงนี้ด้วย โอ้อาคารรอบๆ วิวดีมากเลย ลมดีโอ้โรงแรมเราสวยมากเลยเนาะ โรงแรมใหญ่มากเลยค่ะ เห็นยายไหม
วัน อ้าวถ่ายยายเสร็จแล้วเหรอยังไม่ถ่ายเลย ไหนยายอยู่ไหนถ่ายยายยังถ่ายเสร็จยัง นั่งถ่ายสวยๆสิ เห็นไหมเห็นยังเห็นไหม เห็นไหม
Open. ว้าว ต้นคริสต์มาส จับมือที่จับนะหนึ่ง one two three อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมมองกล้องนะ one two three
แล้วชนะแทน
ขาสูง
กินให้ได้ด้วยนะ โอ้ถ้า
อ่าเจ้าหญิง Love is an open
จ้า
ว้าว สนามกอล์ฟ
แล้วก็ใส่ น้ำเงินตรงตรงแล้วก็ใส่ ตำตำ มาแล้ว
Thank you ว้าว yummy ทำกับข้าวอร่อยมาก
มามีตั้งกับพ่อให้นะด้วย
โอเค ไปหาเราค่ารถมาส่ง
กลัวเรานาน
กลับไปโรงแรมแป๊บนึงเออเขากลัวเรารอนานเขาก็เลยไปส่งให้เลย จุงดี
นี่มันชาร์จชาร์จ service
จริงๆมันก็เดินได้นะ
แต่มันไกลมากๆ
กลมอะไรไม่รู้เป็นสวนเป็นสวน
แผนที่โรงแรม
เป็นสวน
นี่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้อันนี้ห้องเราของนี้
ห้องเราฝั่งนี้อ่ะ
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
สระว่ายน้ำอยู่ไหนโอ้
นีโม่อยู่นี่
อ่ะไปดูนีโม่กันไปไปดูนีโม่
หานีโม่ไหม
ไปนีโม่กันไป
นี่ลิฟต์ของเราเหมือนอยู่ในบอลลูน ไปพาไปเล่นโกคาร์ทกัน ว้าวลานโกคาร์ทจริงๆด้วย
มีรถแข่งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะโกคาร์ท กลับมาโรงแรมของเราพานานะมาเล่นโกคาร์ท <laughs> ดูดูวิ่งดูวิ่ง เจ้าหญิงค่อยๆวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม
หันหน้าออกดีกว่า
<laughs>
ใช่ไหม
นี่ไม่ได้หนู
อันนี้อันนี้ยาวไปขายาวไปเปล่าขาสั้นกว่า นะ ปัน
เจ้าหญิงไปแล้ว
ปัน
กระโปรงเปิดเจ้าหญิง ไปไหวไหมไปได้ไหม ไหนวิ่งแข่งแล้ววิ่งแข่งแล้วใครถึงก่อนกันแล้วแล้วแล้ว ไปช่วยเข็นไปช่วยเข็นไปช่วยเข็น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้ยเก่งมากนั่นแหละนะมาเลยถูกต้องแล้วมาเลยลูก
ไปตรงไปไปไป นิดออกแรงนิดนึง
มาพี่วิ่งให้มา พี่วิ่งให้ไปเลยไปเลย go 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 เลี้ยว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 กลับมากลับมาไป
โรงแรมหันออกไปเป็นทะเลนะคะ Waterfront Promenade เปิดหกโมงถึงสี่ทุ่ม ฮาปี้ระวังนะ
มันมีอันนี้อะไร
หินค่ะ
เราต้องลงนะคะลูก เราดูก่อนว่ามีเรือมีเรือใบด้วยค่ะ ต้องบอก
พามาดู Kids Club ของนะฮะ โอ้มี Finding Nemo อ่ะธีมทะเล โอ้เป็นเรือ ตอนนี้เปิด Toy Story อยู่ด้วย เรือน่ารัก อ้าว อยู่นี่ไง
ป๊าป๊าหันก้าวแล้วป๊าป๊า
นะระวังเพื่อนนะ
ป๊าป๊าป๊าหัน
นะ ระวังเพื่อนนะลูกนะ เข้าใจไหม
โอเค 我爬好高哦！
我掉下去了。
เขาฉาย Toy Story ค่ะ พี่บัสค่ะ
สวัสดี
บัสไลเยียร์นี่ไง Toy Story ตุ๊กตาค่ะ
มันก็คือเรา
ตอนนี้เราอยู่ในบอลลูนนะคะ
อะ
อยู่ในบอลลูน นี่ไง
อ๋อเป็นบอลลูนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้ไปช้อปปิ้งกัน นี่ข้างบนเขาเป็น เป็นชั้น มีทั้งหมดแปดชั้น
升降機上，升降機上，going up。
ลงมานี่นี่ไงอยู่บนบอลลูน Hi มันเห็นเลยค่ะทายเป็นบอลลูนของจริง
关路关门。
ตรงนี้น่ารักมากเลย มันมีเฉพาะที่ปากนี้เท่านั้นน่ะ เอ้ยที่โรงแรมนี้เท่านั้น เป็นธีมแบบผจญภัย เนี่ยแม่คุ้มกว่าซื้อ กุญแจอีก
ยืดก่อน
อ้าว
ยืดก่อน
หิ้วเฉยเลย ห้องตกได้ไง ไปยัง one two three
นั่นน่ะแค่นั้นก่อน
one two three อีกรอบหนึ่งนะ one two three
นั่นแค่นั้นเย้